មកក៏ស្លោអត់មានជា
อ๋อใช่ ภาษาไทยนะกินก็บอก
គាត់ទៅអីណោះដល់ទៅធ្វើចោលជ្រុំដល់អស់ជ្រុំ
ត្រីអីយ៉ា
អាអីបាទ
ត្រីស
ខ្ញុំច្រើនវិញ
ปลาขาว ปลาสร้อย
យោที่บ้านน่ะหลังทง
โอ้ ยายได้ปลากดปลาคัง
ไปที่ไหนแล้ว
ปลากด
ครับ
เจ
ปลากดตัวใหญ่
ต้องจึงรู้ก็รู้
อืม
น่ะต้องเตือนค่ะโอ้ยยังน่ามันสิทธิ์เลยเนี่ย
โอ้โห อาตุ้ยไง
เออคุณตาที่คุณตาจะบ้านฮะ
แบบบอลลุดได้เลย
โอ้ยเลย
อืม
ต้องมีบ่ป่า
อันหกหนึ่งแล้ว
มีบ่ป่าคืออะไรกับป่าเลยมัน
หนาว เอาห้องเนาะ
หมอเอ้ยแต่แต่แต่ที่เราไปตรงนั้น จำผิดเมื่อไหร่
อัน
ได้หรือ
ลา
รู้แล้ว
นางเอกของเราวันนี้นะคะ ยายดา ยายสวย ยายวัน
อืม โอ้ยว่ะ
ยายวัน ยาย ยายอะไรอ่ะ ยาย ยายแตะ ยายดา สวัสดีค่ะพี่สมศักดิ์ สวัสดีค่ะตาเอ๋
ได้แล้วยายบม
ยายแล้ว ยายได้ปลาอะไร อุ้ยปลากดคังตัวใหญ่มากเลย ปลาคังอุ้ยยาย
หลัง มันจะคุกนะคะ
ยายทำไมจับได้ มันเงี้ยงมันไม่ตำเหรอ
อืม
เงี้ยงมันไม่ตำเหรอ
อืม
หมาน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 น่ะ ได้ปลาตัวใหญ่เลย ปลาปลาคังตัวใหญ่อะ ปลากด ปลากด ปลากดใช่ไหม
ปลาไอ้ปลากด
เออ ปลากดคังอ่ะ ปลากดคังตัวใหญ่ โอ้
ไม่ใหญ่หรอก
ไม่ใหญ่ปะ
ไม่ใช่ใหญ่หรอก
ได้จักโตล่ะ ได้ ได้ ได้หลายโตแล้ว ได้ ได้หลายอยู่ หนูใส่ใน ใน ในถุงอะ ถุงห้อยไว้ตรงนั้นอะ ปึ้ง ปิ้งนึงนะ สงสัยฝนตก ฝนตกเมื่อเช้าค่ะ ฝนตกเมื่อเช้า เมื่อคืน แล้วก็ต่อตอนเช้า
อ๋อนี่ตัวใหญ่
อู้ยายโชว์หน่อยยาย
ตัวใหญ่
ยายได้ตัวใหญ่ยายแตะได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลย
อู้ เห็นไหม พี่สมศักดิ์เห็นไหม
เรียกหนุ่ม
นี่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  ดูดูดู ปรากฏ อู้ เงี้ยงมันแหลมมากเลยนะ
เจือน ของจีตายเจือน
สวัสดีค่ะ พี่สาวตุ้ม สวัสดีค่ะ ม่วนม่วนยายยายม่วนยายไม่ไปไหนเลยเนี่ย ได้ปรากฏคังตัวใหญ่
ก็คือที่
นายนาย พี่พี่สาวตุ้มบ้านตำแยนะคะ ขอบคุณพี่หนุ่มสกลคนหนองหานนะคะ ขอบคุณ เอ่อ พี่สมศักดิ์นะคะ ปรากฏคังตัวใหญ่อะพี่สาวตุ้ม ป้าดโตบักใหญ่ ใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลี ใหญ่เท่าข้อมือบุ๋มเนี่ย
ลุกลุกลนเด้อ
ตาม่วน ตาม่วน <laughs> แมน ยายมักคัก มัก มักอีหลี มักอย่างบักคักเลย ปลา ปลา ปลากด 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 ปลาคังอ่ะ ใช่ค่ะ ปลากด ปลาคัง ปลาน้ำ มีปิงบ่ มีปิงบ่ บ่มีดอก
ไม่มี
ไม่มีจ้ะ ไม่มีจ้ะพี่สาวตุ้ม หาปลายามนี้ม่วน <laughs> พี่สาวตุ้มย่านปิง <laughs>
ได้อีกแล้วแต่มันไม่ใหญ่นะ
โอ้ ได้ปรากฏคังอีกแล้ว ดูดูดูยาย
เล็กก็เอาของเขาไม่ได้
อันนี้นี่คลองคลองธรรมชาติ มีมีมีสะพานไม้เห็นไหม พี่สมศักดิ์เห็นสะพานไม้ข้ามป่านั้นไหม
มาเด้อ
ค่ะเอ้ยไม่ใช่ข้ามข้ามคลอง บุ๋มลงบ่ บุ๋มลงบุ๋มลงบ่บุ๋มย่านน้ำ <laughs> กลัวน้ำ <laughs> ย่านดำ <laughs> บ่ย่านดอกมันดำแล้ว <laughs> บ่บ่ย่าน แต่ว่ามัน นี่ นี่ นี่ตลิ่งลึกอยู่นะ เอาผิวเนียนแบบพี่ตุ้มเด้อ <laughs> บ่ย่านดำจ้ะมันดำอยู่แล้ว <laughs> ถาม ถามว่าร้อนไหมตอบเลยว่าไม่ <laughs> ไม่ค่ะ ไม่ ไม่เลยจ้ะ ไม่เกรียมเลย <laughs> ย่านปิงถ้ามันมาสาวตุ้ม <laughs> เต้นจนแผ่นดินไหวระยะที่หนึ่งริกเตอร์ <laughs> ผิวจังเนียนสวย <laughs> ต้อง ต้องสามเจ้าเด้อ จ้ะ <laughs> ได้ <laughs> ย่าน ปิงเกาะนี่แบบวิ่งไปถู มี มีตำนานเล่า <laughs> ถู คน คนที่นี่กลัวปิงเหมือนกันนะ <laughs> เวลาปิงเกาะ
ไม่มีหรอกปิง
ปิงไม่มีพี่สาวตุ้ม <laughs> ทำมาคั้นคอตือปลาปลาคอโลด <laughs> อีหลี อีหลีเทิงห้องหาพันเดซิเบล สวัสดีค่ะพี่ส้ม สวัสดีค่ะ ส้มแมวแม่บ้านไทยในอังกฤษนะคะ พี่ส้มก็กลัวปิงเหมือนกันนะจ๊ะหนู <laughs> ปิงไม่มีพี่ส้ม น้ำไม่ลึกค่ะน้ำแค่เข่าเอง
เอาไว้
นี่ยายยายทวดยายทวด
เอาไว้
ว่าวเป็นตาย่านแท้
ไปรุ่นทำไมรุ่นไปอย่าไปเปรียบไปเตอะอะไร
<laughs> น้าไตรเคยมาไตรเขาบอกว่า ยายทวดบอกอย่าพูดดังปลามันหายหมด <laughs> หัวเราะเสียงดังปลามันหายหมด <laughs> ย่านเนาะห้องบ่เป็นภาษาว่าแม่นไหลตายพู้นแหล้ว <laughs> ให้ดูให้ดูสะพานไม้คลาสสิก สะพานไม้คลาสสิกใน สะพานไม้ข้ามคลอง คลองธรรมชาติ จับปลาไหลโชว์แหน่ ปิงไม่มี ดีจังเลยจ้าจ้ามืออาชีพเด้อทีมงานจ้าจ้า จับปลาไหลโชว์แหน่ปลาไหลมีบอยาย ปลาไหลไม่น่ามีค่ะ พี่สมศักดิ์ เตยใส่โลดล่ะพี่ตุ้ม ยาย ยายได้ปลาอะไรโอ้ยปลากดปลากดปลากดกับปลาขาวปลาขาวน้อยปลาสร้อยปลาปลาสร้อย ปลาขยง ปลากดปลาคัง
เปลี่ยนป้าใช่ไหม
ปลาปลา เอียนกระย่านสาวตุ่มนะหัวขวนเจ้าของย้อนหลังขึ้นพ่อยามใดก็ได้ <laughs> พ่อได้มกได้ลาบแล้ว ได้เยอะอยู่แต่ว่าเขาเก็บไว้อีกที่หนึ่งอ่ะอันนี้ก็ลงใหม่กั้นกั้นดาง มีกั้นดาง <laughs> เตยใส่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ลิลลี่จอบจอบจอบจ้าจ้าขอบคุณจ้า สิบนาทีแล้วนะคะ เต้ยคักคักคลองธรรมชาติสวยมากจ้าน้องบุ๋มสวยมากค่ะพี่ส้มฝั่งนู้นก็น้ำมันแห้งอ่ะ
ซึ่งจะข่าวบัตร
น้ำมันจะอยู่ตรงกลางนิดหน่อยแบบ ปลาก็จะรวมกันละ
ขนาดเลย
นู่นเมื่อกี้ยายไปสุ่มตรงนู้นมาไม่ทันยาย สุ่มตรงนู้นอ่ะมันจะมีต้นไม้แบบเอ็นมาเป็นที่นั่งอ่ะที่นั่งแบบสวยเลย มาไม่ทันยายตรงนู้นยายย้ายที่มาตรงนี้ ตรงนู้นเป็นสะพานข้ามคลองสะพานไม้นะคะเป็นสะพานไม้
ยัง
ทักทายกันนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่ๆทุกคนเลยนะคะ จากเอ่ออังกฤษนะคะ แล้วก็ พี่สาวตุ้มอยู่สวีเดนนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ลิลลี่ พี่ลิลลี่เฮ็ดหยัง ลาบปลากับดอกกระเจียวเนาะ
โอ้ยไอ้พริกแก
เนาะเนาะดอกกระเจียวดอกเอ่อ ดอกกระเจียวเริ่มออกแล้วนะฝนได้ฝนเมื่อเช้าเมื่อคืนฝนตก ฝนตกพอพรำๆแล้วก็มาตอนเช้าตอนเช้าก็ตกได้เยอะอยู่ ก็พอชุ่มชื้นอ่ะก็คลายร้อนไปได้เยอะเลยอ่ะ วันนี้ก็ครึ้มๆแดดไม่ค่อยมี น้ำแห้งเดือนห้าอ้ายก็หนีหน้าไปตามสายลมทิ้งไว้เพียงกลิ่นสะแพงที่มันเฉาแห้งห่วยตาย แห้งเว้ามาก็อยากกิน อยากกินดอกกระเจียว สิบสิบห้านาทีพอเนาะ ประมาณสิบห้านาทีนะคะขึ้นไลฟ์ครั้งแรกดอกสะแบงพลัดถิ่นอ๋อ สะแบงดอกกระเจียวกระย่านแต่กระเจียวบ่ย่าน ถ้ามีปลาตองก็ลาบแซ่บหลายจ้า ปลาตองไม่เห็นเลยจ้ะ คลองนี้ไม่ยังไม่เห็นปลาตองนะ มันจะมีอยู่ห้วยใหญ่อะปลาตองเยอะอยู่ คลองนี้จะมีปลากดเยอะ ปลากดตัวใหญ่มากเลยเมื่อกี้เนี่ย น้ำแห้งเดือนห้า แก้วตาคู่รักจากไป เหลือแค่ความอาลัยนะ นั่งต่อเพลง พี่นั่งเหงานอนจ้า <laughs> มาเบิงมาเบิงยายายมาเบิงทวดทวดสุ่มปลาเด้อย่าทวดย่าทวดไปหาแนวกินก่อนเด้อจ้าจ้าไปอีกสามนาทีผมจะลงแล้วจ้ะ ให้เบิงบรรยากาศ ธรรมชาติสดๆนะคะปลาคอใหญ่อยู่ใสปลาคอใหญ่บ่มีบ่ได้เลยจักโต
เล็กชัด
บ่ไหวหาซ้ำเขาหาซ้ำเช้าก่อนพี่ตุ้ม
ๆ
តែកប់ ទៅកប់ណោះ
ยอด
เอ้ย
ประมาณ
ปลาหมอ มีปลาหมอ ซ้ำบ่ายซ้ำแลง <laughs> เดี๋ยวพี่กับพิมพ์พิษอีกดอก <laughs> จ้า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 ขอบคุณเด้อจ้า เดี๋ยวก็อีกสองนาทีจ้าผมจะลงแล้วอีกสองนาทีอยู่ด้วยกันก่อนอีกสองนาทีอ๋อพี่ลิลลี่เห็นเห็นเห็นงัวน้อยของบุ๋มบองัวน้อยไหมสองนาทีบุ๋มก็ลงแล้ว เดี๋ยวจะไปเก็บฟืน เก็บล่าไอเก็บเปลือกไอยูคาไปไปทำเชื้อไฟ ไม่กล้าลงน้ำยายยายทวดด่าอยู่เนี่ย <laughs>
អូយទៅទៅណា
เออ
เคยหาย
รอสักหน่อยสั้น
มันเคยหายใช่ไหม
สาวตุ้มซ้ำเศร้ามือเศร้านี่อย่างแซบนกกระห้องเสีย
ទៅ
บ่เพลียจักหน่อย <laughs> รอสักหน่อยสันจ้าจ้าเสียดายไม่มีปลาช่อนจ้ะจ้าปลาช่อนไม่มีเลยจ้าปลาช่อนจะอยู่ห้วยใหญ่จ้ะปลาช่อนช่วงนี้กำลังไข่เลยจ้ะพี่พี่ส้มจ๋าเพราะว่าช่วงนี้ปลากำลังไข่ตรงห้วยใหญ่เขาจะสงวนไว้ให้ปลาแบบเอ่อขยายพันธุ์นะคะตรงห้วยห้วยตากตรงที่มีสะพานอะตรงนั้นเขาจะทำเป็นพื้นที่สงวนเป็นเอ่อเป็นสาธารณประโยชน์อะค่ะไว้ใช้ร่วมกันแล้วก็มีคนเอาเอากิ่งไม้อะไรไปวางให้ปลามันอาศัยอยู่แล้วก็จะได้วางไข่อะค่ะ
ដាក់ទឹកលះណា
ก็เหมือนว่าเอาไปทำเยาะอะเอากิ่งไม้อะไรไปย้อมไปล้อมไว้ ให้มันเป็นเยาะให้ปลามันมีที่หลบภัยอะค่ะ เพื่อที่จะเอ่อวางไข่แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปเนาะตรงแถวนี้มันจะเป็นคลองคลองสายเล็กๆอะค่ะ เป็นน้ำเป็นทางน้ำเอ่อไปตามพื้นที่ทุ่งนาแถวนี้นะคะ ห้วยใหญ่ก็จะมีอีกที่หนึ่ง
โอ้บ้านอ้วน
แต่น้ำมันก็
อ๋อ
พอพอมีค่ะน้ำน้ำเขาปล่อยมาจากเอ่อเขื่อนทางกันทรลักษ์นู่นนะคะก็พอมีบ้างช่วงช่วงช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้ำมันแห้งหมดเลยนะแห้งแกกไม่มีเลยอะ
หัวมันออกหัวมันออกนะเนี่ยหัวมันออกหลุดนะเนี่ย
โอ้จ้ะสิบห้านาทีแล้วนะคะทุกคนก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณหนุ่มสกลมากไก่
ครับผม
เจ้า โอ้ยนู่นนู่นนู่นยายได้ตัวใหญ่เลยยายไปดูยายสวย
มาอีกแล้ว หัวมันออกหลุดเจียงค่ะสงกับเรา
โอ้
ไหล
ยหัวมันออกสุ่มแล้วหัวมันออกหลุดออกมาแล้ว
อืม เกือบจะไม่ได้แล้ว
โอ้ bye bye นะคะแล้วพบกันใหม่จ้าไลน์หน้าโอ้ยานปิง
อืม
<laughs> บ่มีปิงบ่มีปิง
ครูบำรุงผมครู จับตัว
ไปแล้วเด้อจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณนะจ้าขอบคุณทุก
มันมัน
love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์สดหน้านะคะเดี๋ยวจะพาไปดูห้วยใหญ่เด้อ
อะไรตุ่มเลยเนาะ ใหญ่อย่างที่มันไม่
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีพี่พรค่ะสวัสดีค่ะหัวหัวโพโว <laughs> บาย บายบายจ้าบ๊ายบายไว้เดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ไม่คุ้มค่อยเลย